สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่224แล้วนะครับ มีพระสวยๆ20รายการมานำเสนอนะครับพร้อมรายการพิเศษ1องค์นะครับ เดี๋ยวเรามารับชม กันเลยนะครับก่อนรับชมกันนี่เลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านมุงพระเครื่องนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ ปึ้งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับ ไลน์กับเบอร์โทรนี้นะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรติดต่อเบอร์เดียวกันนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่งไม่ตรงปกโทรหาผมได้24ชั่วโมงเลยนะครับเริ่มรายการที่1เลยนะของ EP 224 รายการที่1นะครับ นี่ เป็นพระพิมพ์วัดเกตนะครับสมเด็จนะครับ ช่วงนี้ได้สมเด็จมาสมเด็จขายได้ผมก็เอาสมเด็จลงนะ ตามธรรมดาครับอันไหนขายได้ก็ลงอันนั้นแหละ ขายไม่ได้จะลงไปทำไม นี่รายการที่2ครับ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับบางๆเก่าๆเลยนะครับนี่ นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระผงสมเด็จนะครับ นี่เนื้อเก่ากักเลย อาหารจัดๆเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่3นะครับ รายการที่4ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับตรงนี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ มีสีอะไรแดงๆติดผมไม่ทราบนะครับนี่ มีคราบปวกคราบอะไรเต็มเลยนะครับนี่ นะครับรายการที่4รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ นะครับเนื้อหาจัดๆเก่าๆเลยนะครับรายการที่5รายการที่6เปลี่ยนมาเป็นเหรียญบ้างนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับนี่ ส่วนเป็นรุ่นอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะ แยกไม่ถูกนะครับนี่นะครับรายการที่6รายการที่7เขย่ามีกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งของตะเคียนนะครับ ลงชาติไว้ด้วยนะครับหลังมีจานนะครับ พระนี้ลงชาติด้วยนะครับ เขย่ามีกิ่งนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่รายการที่7 รายการที่8เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เก่านะครับนี่ ตะไบก้นนะครับ นี่นะครับรายการที่8รายการที่9เป็นเหรียญร5นะครับ เหรียญอาร์มร5นะครับทองแดงรมดำนะครับ หลัง9ราชการนะครับนี่นะครับ เป็นทองแดงรมดำนะครับ หลัง9ราชการนะ รายการที่10เป็นพระพุทธนะครับหน้าตักอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับ เป็น3ขานะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ ก้นเป็นอย่างนี้นะ พระนี้เก่านะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนออกนะครับนี่ พระหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ รายการที่11เป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับหูยานนะครับ ตามสภาพเลยนะครับนี่มีไข่ขึ้นนะครับ นี่นะครับหูยานนะครับพระหูยานนะครับ มีลักบางๆนะครับนี่พระหูยาน รายการที่12เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นหลังยันนะครับ ตะไบก้นนะครับนี่ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่เป็นพระปิดตาหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ รายการที่13เลี่ยมพลาสติกมาเลยนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ วัดช้างให้นะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับหล่อโลหะทองเหลืองเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่14เป็นเหรียญหล่อนะครับ มีพระ3องค์อยู่มีหนุมานอยู่ข้างล่าง นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโลหะทองเหลืองผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะหลังยันนะครับนี่ เก่าๆเลยนะครับเลี่ยมพลาสติกมานะครับนี่ เป็นเหรียญหล่อโลหะนะครับ รายการที่15เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะครับปี2522นะครับ หลวงปู่ทวดปี22นะครับเหรียญนี้นะ เป็นทองแดงนะครับเจ้าของเขา แพ็คเอาไว้ก็กลัวโดนมือนะครับนี่ ได้มาอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่กล้าแกะเนาะเพราะเหรียญเขาสวยอยู่นะครับปี22นะครับ รายการที่16 เป็นพระไพลีนะครับ หล่อโบราณนะครับ ปีไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าเป็นไพลีพินาศนะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ เป็นพระ ไพลีนะครับ องค์โตนะครับ ไม่ใช่พระชัยนะครับ องค์ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่กว่าพระชัยนะครับ รายการที่17ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบสเตนเลสเลยนะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ผมไลฟ์ไปอย่างนั้นเลย เพราะว่าได้มายังไงไลฟ์ไปอย่างนั้นนะ นี่เหรียญหล่อ เป็นหล่อทองเหลืองนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองหลังตะไบนะครับ ใส่กรอบสเตนเลสไว้ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ พิมพ์เตารีดใหญ่นะครับนี่ รายการที่18เป็นพระปิดตานะครับ แกะจากกระดูกนะครับ แต่เป็นกระดูกอะไรนี่ผมไม่รู้นะหลังมีอักขระมีจานนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่นี่นะครับ รายการที่18นะครับ รายการที่19เคยได้มาครั้งหนึ่งนะ แบบนี้มีคนปิดไปแล้ว เป็นพระ พิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่มีคนถามเยอะนะครับ เคยได้ไปครั้งหนึ่งนะเลี่ยมคล้ายๆกันอย่างนี้เลยเนี่ย นี่ได้มาใหม่นะครับนี่เลี่ยมสวยมากเลยนะครับ เป็นพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ รายการที่20เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ทองแดงนะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่ เหรียญหันข้างนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์200ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่รายการที่21นี่เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองนะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับพระตั้งหน้ารถนะครับ กระไหลทอง มีพัดยศนะครับนี่ วัดท่าทองอุตรดิตถ์นะครับ เป็นพระโลหะนะครับ ตั้งหน้ารถนะครับ องค์นี้เป็นรายการพิเศษนะครับ ผมเอา400 บาทพร้อมส่งนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะครับ นี่นะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ 0939652361 ส่งไม่ตรงปก ยังไงก็โทรหาผมได้24 ชั่วโมงเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ